เดี๋ยวนักแสดงอยู่ตรงนี้สองคน
เปิดยัง
นะอยู่นี้ปุ๊บ
ตื่นเต้นจัง
นั่งกินข้าวกันอยู่
ตัวเองไม่ต้องตื่นเต้นแล้วนะมีตื่นเต้นกว่า
นั่งกินข้าวกันอยู่ จีบกันหลังจากเมื่อคืนนอนด้วยกันมาปั๊บก็เริ่มมาทำความรู้จักกัน
ไม่เคยเล่น
โอเคนะ โอเควาวา นักแสดงมายังลูก มาแล้วเอาเลยมาแล้วเรียกตามมาเลยเร็วเอาทีมอาร์ตเร็วเอาข้าวเอาอะไรมานี่กินได้จริงป่าวะ กุ้งปลอมหรือกุ้งจริงอ่ะ กุ้งจริงนะ
มาขึ้นเลยเหรอ
โอเค
แกะไว้เลยนะแกะแล้วเอาหลอดใส่ไว้เลย
ได้ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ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 
ดีค่ะ
อุ้ยตรงเวลาเป๊ะเลยนะคะนะ10 โมงก็มา10 โมงนะคะ
ลงพอดี
ดาวเดี๋ยวดาวซ้อม กับพระเอกนางเอกเลยนะ มีสายทานกับไฟนะคะพอหวาซับหน้ายังลูก ซับหน้านิดนึงนะ
โอเคครับ
แล้วดูอยู่ไหนคะ
สายทานอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
โอเค
เจพี่อยากได้ไม่อยากได้กล้องนิ่งๆอ่ะแบกได้
สายทัน
ได้ครับผม
ไหมแบกยกนะยก
ครับ
อืม
แล้วเวลาถ่ายเนี่ย เอารอบๆเลยคือวนรอบตัวนักแสดงเลยแบบว่าเอาแบบนี้หมุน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 ไปอย่างนี้
อ่าฮะ ค่ะ
ครับ
นะเพื่อจะเอาอารมณ์ความรู้สึก
อืม
อ่ะแบกได้ไหม แบกไม่ได้เดี๋ยวพี่แบกเองก็ได้
อร่อยไหมเจ๊
อร่อยปะเจ๊
อืมอร่อย
ถ้าอร่อยต้องกินให้หมดนะเนี่ยผมซื้อมาตั้งหลายอย่างทั้ง กุ้งทั้งอะไร
จะบ้าเหรอเยอะขนาดนี้ใครจะไปกินหมดมานี่เดี๋ยวเจ๊ป้อน
ครับ
แป๊บหนึ่งนะครับคือสายทานเป็นกระเทยทำเสียงใหญ่นิดนึงอ่ะ
โอเค
เสียงใหญ่นิดนึงนะคะเมื่อกี้
อ๋อ
ได้ค่ะ
เสียง เมื่อกี้เสียงสวยแล้วเสียงแหลมไปนิดนึง
อ๋อโอเคโอเคโอเคได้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 
ลดโทนลงมานิดนึง ไหนลองพูดสิคะสวัสดีค่ะ
เอ่มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลงอีก
สวัสดีค่ะ
กระเทยค่ะกระเทย
สวัสดีค่ะ
นิดนึงนะคะโอเคมา
ทำยากมาก โอเค
อ่ะซ้อมทีนึงก่อนนะซ้อม
ได้ค่ะ
ได้ครับ เออนี่เจ๊ เมื่อคืนเราได้กันแล้วอ่ะผมยังไม่รู้จักชื่อเจ๊เลย
อืมนั่นสิเมื่อคืนฉันได้กับใครก็ไม่รู้
โถเจ๊ไม่เคยดูเหรอหนังเรื่องกวนมันโฮไงเพลงยินดีที่เราไม่รู้จัก
อ่ะดาวพอแล้วซ้อมพอแล้ว
โอเคฮะ
ได้แล้วแหละอันนี้เขาได้กันมาแล้วนี่ใช่ไหมโอเค
<laughs> ครับผม
เพราะฉะนั้นเอาจริงเลยดีกว่าจริงไม่มีเวลาแล้วเร็ว
โอเค
สเลดอยู่ไหนสเลด เร็วๆมาแอบเขาถ่ายเดี๋ยวเขาจับได้เร็วๆลูก บูมหลบดีๆนะอย่าให้เข้ากล้องนะเพราะเราจะมูฟไปเรื่อยๆเป็นวงกลมนะเพราะฉะนั้น
อืม
เดี๋ยวมันเข้าอยู่เอาขึ้นมา เสียงโอเคไหม ลองพูดสิคะ
ครับผม
ฮัลโหล
หนึ่ง
ได้ยินไหม
ค่ะ
สองครับ
เสียงโอเคไหม ไม่ดีเหรอเครื่องมึงไม่ดีแล้วล่ะ
<laughs>
เอาพร้อมนะคะหายใจลึกๆนะคะ
อืม
อินนะเพิ่งได้กันมาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรารักเขาอยากทำความรู้จักกันมากขึ้นพร้อมนะคะ
โอเค อืม
ได้ครับ
ค่ะ
อาสเลดมาเลยเข้าเลย เสลดกับหัวแปลว่าอะไรคะ <laughs> ก็อย่างนี้แหละใช้เป็นเบ้าแอปเถื่อนเบ้า ได้ละ ช่างมันไม่เป็นไรกลับหัวก็กลับหัวเราตัดเองไม่เป็นไร
อืม
พร้อมเทปมา ซีนหนึ่งคัดหนึ่งเทคหนึ่ง
อาเจ๊
Action เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ cut cut รอ action ก่อนนะคะ
โอเคครับผม
รอ action ก่อนนะเอาใหม่เอาใหม่ take สอง
รีบไปครับรีบไปนิดนึง
นี่หนึ่งเวลาเล่นหนังต้องรอ action action แล้วแป๊บหนึ่งแล้วค่อยเริ่มเล่นนะคะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเสียงมันจะทับกันเนาะ
ครับผม โอเคครับ ได้ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ เอาใหม่ take สองนะดาว
เอ๊ะ slate เป็นอะไรเนี่ย เอาใหม่ take สองนะคะพร้อมเทป
Action
อาเจ๊ อ้าม
อุ้ย cut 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 อุ้ยลืมได้ยังไงอ่ะ เฮ้ยทีม art ทำไมลืมล่ะ
ต้องมีร่มด้วย
อุ้ยอุ้ยโดนหัวเลยขอโทษนะ นิดนึงนะคะ แล้วก็มีของ จริงๆแล้วเนี่ยมันซื้อกับข้าวมาให้กินไงก็ต้องอุ้ยร่มใหญ่ไปอันนี้
อ๋อ ต้องมีน้ำปลาต้องมีอะไรด้วย
อ๋อ
ต้องมีน้ำปลา
ใช่ไหมครับ
อืม
น้ำตาลอะไรนิดนึงมีกรอบเรามีกรอบมีกรอบ
อ้วนแน่เลย
เฮ้ยอันนี้มันกินจริงไม่ได้นะเพราะมันยังไม่ได้ต้ม
อืมจากไหนคะเนี่ยลอดช่อง
อันนิดนึงนะคะ
ครับ
ต้องใส่หมวกนิดนึงไหม
ใช่ไหม นิดนึงเหรอ
ต้องมีพอปต้องมีพอป
โอ้โห
สวยดีนะคะจริงๆตอนที่จีบกันเนี่ยนิดนึง ถือร่มดีกว่าเพราะมันร้อน
ว่าหมวกลมเออดูว่าถือลมดีกว่าดู
หมวกไม่ต้องใส่ โอเค
โอเคโอเค
อ่ะตั้งไว้นะ โอเคพร้อมแล้วดาวเทค3
พร้อมเทปมา กล้อง
Action
อาเจ๊
อืม
อ้าม
อืม
อร่อยปะเจ๊
หืมอร่อย
ถ้าอร่อยเนี่ยเจ๊ก็ต้องกินให้หมดนะซื้อมาตั้งหลายอย่างเนี่ยดูสิเต็มไปหมดเลย
จะบ้าเหรอของเยอะขนาดนี้ใครจะไปกินหมดมานี่เดี๋ยวเจ๊ป้อน
หยุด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 
อืม อืม งำ
อืม อืม
อืม
เออนี่เจ๊ เมื่อคืนเราได้กันแล้วอะ แต่เรายังไม่รู้จักชื่อกันเลยนะ
เออสิเมื่อคืนฉันได้กับใครก็ไม่รู้
โถเจ๊ไม่เคยดูหรือไงภาพยนตร์เรื่องกวนมึนโฮเพลงยินดีที่ไม่รู้จักอะเจ๊เคยดูปะเนี่ย
เคยแต่ว่าคืนนี้เราเอากันแบบรู้จักกันดีกว่าปะ เจ๊ชื่อสายทานแล้วเธอล่ะ
ผมชื่อไฟครับเจ๊ แต่ว่าชื่อเจ๊มันเรียกยากอะผมเรียก
นั่งนั่งนั่ง
เจ๊น้ำแล้วกันน่ารักดี
อืมชื่อไฟเหรอนี่ฉันเล่นกับไฟอยู่หรือเปล่าเนี่ย
แล้วเจ๊ชอบปะล่ะ
ชอบสิมันร้อนดี
แต่ผมไม่ได้ร้อนอย่างเดียวนะเจ๊ ผมร้อนแล้วก็ร้องเพลงเพราะด้วย เจ๊อยากฟังไหม
อยากสิ
เดี๋ยวผมจะร้องให้เจ๊ฟังครับ
เพลง เพลงขึ้นเพลงขึ้น
เพลงขึ้นเพลงขึ้น
อ่ะ cut ก่อน cut ก่อนนะคะเดี๋ยวรอเพลงแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับผม ได้ฮะ
โอเคดีมากเลยค่ะ
เป็นไงคะ
ผ่าน
โอ
ครับ
แล้วเดี๋ยว
เคไหม
ผม
ต่อไปเป็น cut ที่ร้องเพลงนะไฟร้องเพลงให้สายไทยฟังเนาะ
ได้เลยครับ
โอเค เพลงพร้อมไหมคะ พร้อมนะ เจเจเป็นภาพแคบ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 หน้าก่อนแคบหน้าพระเอก พร้อมนะ ดาวตี slate เร็ว cut สอง cut สอง cut สอง take หนึ่งมา
พร้อมเทป กล้อง cut สอง take หนึ่ง
Action
ถ้าเจร้องเพลงนี้ได้นะให้ผมร้องได้ไหมครับ เพลงคนในฝันครับ รอมาตั้งนานแต่ละคืนก็คอยฝันไป ฝันไว้แค่ไหน แค่สักคนที่ใจฉันใฝ่หา มีเพียงแค่เงา ที่วันวันเวียนเคียงฉันมา รอคนสบตา และคนมาต่อเติมหัวใจวันนี
ไป
้ แค่เสี้ยวนาทีที่เจอ
สวยสวย
ได้พบเจอได้ทักทายเพียงได้มองแววตาจากฝันก็กลายเป็นมากกว่าฝัน ฝันกลายเป็นจริงขึ้นมา เมื่อในเวลานี้มีเธอทั้งคนจากฝัน ก็กลายเป็นมากกว่านั้นเมื่อเธอได้เดินเข้ามา หนึ่งคนที่มองหาไม่เคยใช่ใครแต่ใช่เธอ พอไหมครับ
พอมากเลยฉันร้องเพลงไม่ได้
วันคืนที่รอ หมดไปแล้วเมื่อได้พบเธอ การเจอกับเธอ
อยากได้หน้าผู้หญิง
ตอบคำถามที่คาค้างหมดใจ ฝันไว้แค่ไหนแต่วันนี้ได้เกินฝันไป เจอคนมากมายฉันโชคดีที่ได้พบกันวันนี้ แค่เสี้ยวนาทีที่เจอ ได้พบเธอได้ทักทายเพียงได้มองแววตาจากฝันก็กลายเป็นมากกว่าฝัน ฝันกลายเป็นจริงขึ้นมา หนึ่งคนที่มองหาไม่เคยใช่ใครจากฝันก็กลายเป็นมากกว่านั้นเมื่อเธอได้เดินเข้ามา หนึ่งคนที่มองหาไม่เคยใช่ใครแต่ใช่เธอ ไม่มีใครที่เป็นเหมือนเธอเมื่อเธอปรากฏตัวรู้เลยเธอคือคนในฝันเดินออกมา จากฝัน ก็กลายเป็นมากกว่าฝัน ฝันกลายเป็นจริงขึ้นมา อยู่ในเวลานี้มีเธอทั้งคนจากฝันก็กลายเป็นมากกว่านั้นเมื่อเธอได้เดินเข้ามา หนึ่งคนที่มองหาไม่เคยใช่ใครแต่ใช่เธอ